หลังจากพิธีกรชื่อดังแมทธิว ดีน และภรรยาสาวลิเดีย ศรัณรัตน์ต้องเข้ารับการรักษาการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด-19 อย่างเร่งด่วน แต่ครอบครัวของหนุ่มแมทธิวก็ยังมีใจคิดถึงความเดือดร้อนของผู้อื่น โดยล่าสุดแมทธิว ดีนได้มอบหมายให้ผู้จัดการส่วนตัวนำพัดลมขนาดใหญ่ 5 ตัว มามอบให้สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง เพื่อบรรเทาประชาชนที่มารอรับบริการตรวจโรคโควิด-19 โดย IG ของผู้จัดการส่วนตัวแมทธิวโพสต์ว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ มีประชาชนจำนวนมากเข้ามารับการตรวจเชื้อไวรัสโควิด-19 พี่แมทเองได้คำนึงถึงสภาพอากาศและปริมาณคนที่มารับการตรวจ จึงอาจต้องใช้เวลานาน ต้องรอในสภาพอากาศที่ร้อน จึงได้สั่งให้ผมติดต่อซื้อพัดลมขนาดใหญ่จำนวน 5 ตัว ส่งที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง อย่างด่วน เพื่อบรรเทาอากาศที่ร้อนอบอ้าวเหลือเกิน ตอนนี้ทางสถาบันได้รับพัดลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าจะพอช่วยลดความตึงเครียดและความกังวลกระวายได้ ทำให้ใจเย็นขึ้นได้ไม่มากก็น้อย และขอบคุณแพทย์ที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อย พวกเราจะสู้ไปด้วยกันครับ เป็นกำลังใจให้ครับ นับเป็นความใส่ใจต่อเพื่อนมนุษย์ที่ได้รับความเดือดร้อน และตกอยู่ในหัวอกเดียวกัน ขอเป็นกำลังใจให้หนุ่มแมทธิว สาวลิเดียและครอบครัว รวมทั้งประชาชนทุกคน ขอให้พ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้